บ้านเดี่ยวหลังมุมใจกลางนนทบุรี ที่โครงการคาซ่าวิลล์ ราชพฤกษ์พระราม 5 จาก Q.House โครงการอยู่ติดถนนราชพฤกษ์พร้อมเชื่อมต่อถนนรัตนาธิเบศร์ถนนนครอินทร์ตรงวงเวียนพระราม 5 และไปยังโซนติวานนท์ก็ง่าย เพราะที่นี่ยังใกล้กับสะพานเจษฎาบดินทร์ด้วยค่ะ มาเป็นบ้านเดี่ยวให้บรรยากาศแบบบ้านพักในสวน บนที่ดินกว่า 84.9 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 214.19 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ พร้อมมุมสวนขนาดกว้าง ตอบโจทย์คนชอบปลูกต้นไม้และจัดสวนเลยค่ะ ฟังก์ชันภายในก็ดูเป็นสัดส่วน จะพักผ่อนมุมไหนก็ take view สวนได้อย่างใกล้ชิด การใช้งานก็พร้อมเข้าอยู่ ครัวหลังนี้ก็มีเคาน์เตอร์มาให้แล้ว ชั้น 2 ก็มี 3 ห้องนอน โดย master bedroom อย่างกับห้องสวีทโรงแรมหรู แบ่งออกเป็น 2 โซน จัดได้ทั้ง living และมุมในสุดก็จัดเป็นโซนไว้นอนแบบรีสอร์ทได้เลย กระจกบานใหญ่ ดีไซน์ถือว่ากินขาดค่ะ บ้านระดับนี้อยู่บนทำเลที่เชื่อมต่อการเดินทางได้ครบเครื่องนนทบุรีมากๆ หากสนใจอยากเป็นเจ้าของ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ
บางกอกแอสเซทเปิดดำเนินการมากว่า 15 ปี กับผลงานการขายบ้านรีโนเวทกว่าพันหลัง ปัจจุบันเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์บ้านทุกหลัง ปรับปรุงระบบไฟฟ้า ประปา สุขาภิบาล ใช้งานได้ปลอดภัยและมีใบรับประกัน พร้อมตรวจสอบด้วยบริษัทตรวจบ้านมืออาชีพ บางกอกแอสเซทที่ 1 เรื่องบ้านมือสอง